วันนี้ก็ผมก็จะมารีวิวผลยีราฟ skill Z skill Z ใช่ ping 1,200 skill Z แป๊บนะรอ ping หายไปนึง ping เริ่มหายแล้ว skill Z ก็เป็นการแปลงร่างเนาะ ก็แปลงร่างแบบ ยีราฟตัวสูง ส่วน skill X จะเป็นการ warp ไปเนาะเหมือนโซ่ นี่ ซึ่งมันก็จะทำ damage ด้วยเนาะ แต่ผมคงไม่ได้ทำให้ดู ส่วน skill C เป็นการ warp เราไปทุบพื้นนะ งอ เดี๋ยวรอดูใหม่ งอ ส่วน skill V ก็จะเป็น เหมือนลูกเตะ มันจะขวนลูกเตะอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ damage skill V มันแรงมาก แต่ของ ครึ่งหลอด ไปไหน ก็จะมีประมาณนี้นะผลกวางผมขอไปหาคนขายผลปีศาจก่อน นี่คือคนขายผลอันใหม่นะครับ จะเกิดทุก15นาทีแล้วก็หายไปทุก14นาทีจะสุ่มเกิดนะครับมาเรามาเปลี่ยนผลกันดีกว่า เนาะ ผมจะซื้อเป็นผลนะ เดี๋ยวผมไม่ดูผล skill Z ก็จะเป็นการนะก็จะเป็นการนี่ <coughs> แปลงร่าง skill X ก็เป็นการขวน ใช่ขวนจน ping 2,000 skill X ก็จะเป็นการขวนเนาะขวนแบบนี้ เข้า 7,000 เลยนะ คูณดาวไว้ด้วย skill C ก็เป็นการ warp เนาะ ทำ damage ด้วยนะ skill V ก็เป็นการคำราม